นี่ครับ มาครับ มาลุ้นดูกุ้งกันครับ โอ้ ได้ก็ได้พอได้อยู่นะครับนี่ ได้เยอะอยู่ครับนี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยเดินมาหยิบไปพร้อมกัน สวัสดีครับ วันนี้พามายามกุ้งแล้วนะครับ ก็มาดูซิว่าจะได้หรือไม่นะครับ นี่หลังนึงผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังนึงอยู่ตรงนี้ แล้วก็หลังนึงอยู่ตรงนู้น ไปดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ หลังนึงอยู่ตรงนี้ ดูกันครับ มาครับ โอ้ มาดูกันก่อนครับ ว่าจะได้หรือเปล่า นะครับ โอ้ ได้อยู่ครับนี่ ได้เยอะอยู่ครับนี่ นี่ครับ ได้เยอะอยู่ครับ นี่ ได้เยอะอยู่นะครับ ตัวใหญ่ๆ ด้วย นี่ ไปครับ เดี๋ยวเราไปทิ้งไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราไปยามหลังตรงนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ สี่หลังนะครับ เมื่อวานได้ถ่ายคลิปแค่แป๊บเดียวเอง ฝนตกนะครับ ฝนตกผมก็เลยไม่ได้ถ่ายครับ ปิดไปก่อนเลย เปียกหมดเลยครับโทรศัพท์เมื่อวาน ดีไม่พัง ไปครับ เราไปดูหลังนี้กันครับ อยู่ตรงปาก หลังนี้อยู่ตรงปากท่อเลยนะครับ แต่ว่าท่อมันตันครับ นะครับ หลังนี้ นี่ครับ มาครับ มาลุ้นดูกุ้งกันครับ โอ้ ได้ก็ได้พอได้อยู่นะครับนี่ ได้เยอะอยู่ครับนี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยเดินมาหยิบไปพร้อมกัน ดูกันครับ เบ็ดผมปักไว้ไม่กินสักหน่อยเลย เหยื่อปลากระดี เดี๋ยวลองอีกครับ ลองย้ายที่ นี่ครับ เหยื่อปลากระดีนะครับฝากไว้ ไปครับ เราไปลุ้นกุ้งเราก่อน กุ้งเราก็ไม่เยอะนะครับ ที่ดักกุ้งเรา โอ้โห โอ้หนักอยู่หนักก้อนหินหรือเปล่า ดูนะครับ อ้าว คว่ำซะเนาะครับ ปั๊บ โอ้ปากหลุดเลยนี่ โอ้ โอ้เยอะนะนี่ เยอะอยู่นะครับนี่ นะครับ เยอะนะครับ กุ้งก็มีแต่ตัวไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ผมจะเอาให้ดูครับ เหยียบ กุ้งมีตัวไซส์ใหญ่ๆ ตัวพอดีเลยครับ นี่ อยู่ข้างในนี้ครับ ไปครับเดี๋ยวพยายามหลังต่อไปเดี๋ยวผมขอมัดเชือก หลังนี้ก่อนครับ ไปครับรอไว้นี่แหละครับ เราพยายาม หลังนี้กัน กล้องก็จะสั่นหน่อยนะครับ เห็นไหมครับมันจะสั่นหน่อยครับ เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ โทรศัพท์ก็จริงแต่ว่าไม่มีกันสั่นครับ ครับมาดูหลังนี้นะครับเหลือแต่ปากเหลือแต่อะไรห้อยขึ้นมาดูซิว่าจะติดไหมนะครับหรือไม่ โอ้โหหนัก เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงครับ นี่นะครับผมตั้งกล้องมาเรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ ติดดีอยู่ครับนี่ เดี๋ยวจะให้ดู ติดดีอยู่นะครับนั่น ติดดีอยู่ครับ นะครับ ติดดีอยู่ครับ เดี๋ยวเรา ไปดูตอนแกะกันนะครับ โอเคครับคนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปครับเดี๋ยวผมจะไปแกะให้ดูครับ
อันนี้หลังแรกนะครับ หลังแรกนะครับ ดูนะครับหลังแรกนะครับ นี่ โอ้ เยอะเลย หลังแรกครับ หลังสองครับ หลังสอง โอ้ พอแจ่วแล้วครับเนี่ย โอ้ เตะสองหลังล้มหลังเลย หลังสองหลังเอง
เดี๋ยวยายเอาไอ้ เดี๋ยวเอา
เยอะแล้วครับ ประมาณโลนึงได้เนี่ย รวมหม้อด้วย สี่หลังเอง นู่นน่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อน
พูดไปแล้วแหละว่าจะ
ก็ห้อยมันโตตัวเนาะ